มาแล้ว
เอาผู้ใดล่ะ พี่บีตายยากแท้
โทรมา
มาแล้วพี่น้อง
ตามเส้นทาง เดี๋ยวพยาบาลบอกเส้นทาง
วันที่หาบวกหนึ่งตี
ตอนนี้ยังไงตอนนี้
ให้คอยไปหาป้อวางสิ
มาเส้นไหนนี่
โอ้คือมีลูกเขยแถวะ ไม่ใช่บี เอา
ไม่ได้มาทางเขาตัวนี้
เอาเส้นซ้ำสูงพี่อยู่พี่
ตัวมาทางน้ำพอง
กาฬสินธุ์บอกแล้วกาฬสินธุ์ มาเส้นกาฬสินธุ์ค่ะ ชุมแพนูนแม่นั่นข่อยฟังอยู่นั่น
แม่นแม่นแม่นออกลงทางน้ำพอง เราก็แล่นมาน้ำพองพอน้ำพองมันมี สามแยกกันวันออกมากันวันแล้วก็เลี้ยวมาทั้งทั้งสูงเลย
แล้วจับ จี พี เอส มา
ฮะ
พอ จับ อ่า จี พี เอส มาถึงนี่ห้วยเตยเลย
สามแยกกัน ตรงนามาทั้งกันวันเลยวะ
เออเออเราบอก
นี่บีมาแล้ว
ว่าแยกกันวันนั่น
นี่บีลูกเคยสิมาส่งหอดพี่พะนะ
เขาขอนแก่น เขามาเขามาตั้งแต่กัน
ว่ามันโพดเงินค่าดอกละวันสิบ่มาแม่มีบีไหม อะไรคะ
เออ
ฟันฟันเป็นอะไรอะลูก
ออกมาแล้ววันนี้เขา
มายายดูสิลูกมา
เขาออกมาจาก
มายายดูหน่อย
ทางเส้นบนนัดมัน
โอ้ย ลูก จ้าจ้าโอ้ยรักกันรักกันเลยรักกันพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ โอ้ยอย่ามึงเจ้าเบิ้งหลวนข่อยอือโอ้ยรักกันเอ้ยหอม หอมกัน เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอ้ยเขาหอมกันพี่น้อง
เขาจะเขียนป้ายไว้
อืม
มองลงสะพานมา
เขาเกิดมาคู่กัน เพราะว่าเขาหัวใจดวงเดียวกัน เอ้ย เจอจริงจริงแล้วก็เจอจริงจริงเจอจริงจริงเจอจริงจริง
เขียนก็เลย
เจอจริงจริงแล้วก็เจอจริงฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านเตยหมู่หนึ่ง
เก้าอี้เจ้า
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ กินหมักโม่เล่นปลาแดงครึ่งอยู่ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้โอ้เอายืนตรงๆสินักเรียน นักเรียนยืนตรงๆหน่อย <laughs> นักเรียนหนู ยืนตรงๆหน่อยสิ ไหนตำรวจทำยังไงตำรวจ โน่นทหารตำรวจ สวัสดีครับ อืม อ้าวเอามาที่ลูกมาให้ยายมา เอาออกจากเก้าอี้บ่ โอเคเจ้าเก้าอี้มา เอาเก้าอี้ ยกไหวไหม ยกถักเอ้ยไหว โอ้เก่งเก่งเก่ง มายกมา เจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเออจริงๆแล้วก็เจอจริงๆ
จังหวัดขอนแก่น
เจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆ เอาเอาไปไหนลูกเอาไปไหนอ่ะหนูจะเต้นข้างบนเหรอคะ <coughs> อ่ะเต้นมาเลยค่ะเจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเออเอาลงมาเอาน้องเพชรลงมาปึ๊บลงเพลงเอาพี่พลอยขึ้นไปเอาเจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเจอจริงๆแล้วก็เจอจริงๆเออเอาลงมา
แอลไม่ได้ได้ยังไงแอล
อ้าวไปก่อนจบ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 อ่ะอ่ะพี่พลอยลงมาก่อนเอ้าพี่พลอยลงมาก่อนเอาให้น้องขึ้นก่อนเอาขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปเลย
ขึ้นได้
ขึ้นไปเลย อ่ะพี่พลอยมายืนตบมือ มายืนตบมือให้น้องก่อน อ่ะตบมือให้น้องด้วยอ่ะเตะจริงจริงแล้วก็เตะจริงจริงเตะจริงจริงอ๋อไหนเตะจริงจริงแล้วก็เตะจริงจริง โอ้ยเผ็ดอ๋อเผ็ดต้องเผ็ดมือข่อย มือข่อยเผ็ดแต่มะฮุง
ไม่มาเอามา
อัน
เออตาหลับ
อืมตา อืม
ตาหลับ
อืมตาหลับอืมเอิ้นหาตา
จ้า
มันสิว่าสอด
มาตี
เนอไม้ตีเหรอลูกโอ้ไม่ตีกันนะลูกมาให้ยายมาให้ยาย
ไม่ตีไม่ตี
ให้ยายตีคนเดียวถ้าหนูดื้อยายจะตี
อันนี้เอา
แต่ถ้าหนูไม่ดื้อยายจะไม่ตีนะลูก จ้า
ใช่กันมัน